แฟนฝากถามมาค่ะ ถ้าจะ skinship ชอบแตะตรงไหนคะ
เออ
ตรงไหนอะ
ชอบ skinship แตะตัวกันตรงไหน หนึ่งสองสาม
ชอบจับมือถ้า skinship ชอบหลิงอะชอบจับมือที่สุด
จริงๆหลิงเป็นคนที่ไม่ค่อย skinship ยิ่งคนที่แบบไม่สนิทหรือว่าเพิ่งรู้จักใหม่ๆจะไม่มีทางแบบกอดกันจับมือกันอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชินหลิงก็รู้สึกว่า เออมันก็เป็นความน่ารักของน้องที่แบบ น้องมีความเข้าถึงง่ายแล้วก็มีความ nice ในตัวของน้องออม ใช่หลิงก็รู้สึกว่าเอออย่างงี้ก็น่ารักดีนะ
ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ เหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิม ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ และชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน ฉันชอบเวลาที่เรามีกัน ชอบที่ฉันนั้นได้รักเธอ
น้องออมล่ะคะ
จุ๊บ
อุ้ย
จุ๊บเม่ง
I wanna know what you're thinking. Ooh, I wanna know what you want, girl. เพราะฉันนั้นกลัวจะติดเธอซะก่อน ติดแบบไม่ได้นอนทั้งคืน till the morning กลางคืนต้องอยู่คนเดียวแล้วมันเหงา Shout this be my sweet baby.
เวลาทำงานทำแบบสมมติเขาแต่งหน้าอยู่ตอนเช้าแล้วเรามาทีหลังก็แบบ
ค่ะ
พอเดี๋ยวเราก็เดินไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันหมั่นเคี้ยวหนออ่ะไปกันต่อค่ะเพื่อนๆ